เรากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ส่งสารมายังชนทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษา ซึ่งอาศัยอยู่บนพิภพทั้งสิ้น ขอให้ความสุขความเจริญเพิ่มพูนแก่ท่าน เราเห็นสมควรที่กล่าวถึงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ซึ่งพระเจ้าสูงสุดได้ทรงทำแก่เราหมายสำคัญของพระองค์ใหญ่ยิ่งการอัศจรรย์ของพระองค์มีอานุภาพยิ่งราชอาณาจักรของพระองค์ถาวรเป็นนิจและการปกครองของพระองค์นั้นดำรงอยู่ทุกชั่วอายุเราคือเนบูคัดเนสซาร์อยู่อย่างสบายในนิเวศของเราและมีความเจริญอยู่ในวังขณะเมื่อเรานอนบนที่นอนเราฝันเห็นเรื่องซึ่งทำให้เรากลัวความคิดและนิมิตอันผุดขึ้นในศีรษะของเราเป็นเหตุให้เราตกใจเราก็สั่งให้เรียกนักปราชญ์ของบาบิโลนทั้งสิ้นมาหาเราเพื่อแก้ความฝันให้เราพวกโหรหมอดูคนเคลเดียและหมอดูฤกษ์ยามก็มาเข้าเฝ้าเราก็เล่าความฝันแก่พวกเขาแต่เขาแก้ฝันให้เราไม่ได้ในที่สุดดาเนียลก็เข้ามาเฝ้าเราเขามีชื่อว่าเบลเทชัสซาตามนามพระของเราเขามีวิญญาณของบรรดาพระผู้บริสุทธิ์เราก็เล่าความฝันเบลเทชัสซาหัวหน้าของพวกโหรเพราะเราทราบว่าวิญญาณของบรรดาพระผู้บริสุทธิ์อยู่ในท่านและไม่มีความล้ำลึกใดๆทำให้ท่านงุนงงเรื่องที่เราฝันเห็นเป็นดังนี้ขอแก้ฝันให้แก่เราเถิด นิมิตที่ผุดขึ้นในศีรษะของเราเมื่อนอนอยู่บนที่นอนคือเราได้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งท่ามกลางพิภพมันสูงมากต้นไม้นั้นเติบโตและแข็งแรงยอดของมันขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์และแม้อยู่ถึงสุดปลายพิภพก็ยังมองเห็นใบงดงามและผลก็อุดมสมบูรณ์และจากต้นไม้นั้นมีอาหารให้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง สัตว์ในท้องทุ่งอาศัยอยู่ใต้ร่มของมันนกบนฟ้าก็อาศัยอยู่ที่กิ่งก้านของมันและสิ่งมีชีวิตทั้งปวงก็เลี้ยงชีพอยู่ด้วยมัน ในนิมิตที่ผุดขึ้นในศีรษะของเราเมื่อเราอยู่บนที่นอนคือเราได้เห็นทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์องค์หนึ่งลงมาจากฟ้าสวรรค์ท่านเปล่งเสียงดังและพูดว่าโค่นต้นไม้นี้และตัดกิ่งออกเสียลิดใบออกแล้วให้ผลของมันกระจายไป ให้สัตว์ป่าหนีไปจากใต้ต้นและให้นกหนีไปจากกิ่งของมันแต่จงปล่อยให้ตอรากติดอยู่ในดินมีแถบเหล็กและทองสำริดมัดไว้ให้อยู่ท่ามกลางหญ้าอ่อนในทุ่งนาให้เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ให้มีส่วนอยู่กับสัตว์ป่าในหญ้าที่พื้นดินให้จิตใจเปลี่ยนจากจิตใจมนุษย์เป็นจิตใจสัตว์ป่า และปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนั้นจนครบเจ็ดวันของบรรดาทูตสวรรค์คำตัดสินนั้นเป็นวาทะของผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเพื่อบรรดาผู้มีชีวิตอยู่จะได้ทราบว่าพระองค์ผู้สูงสุดทรงปกครองบรรดาราชอาณาจักรของมนุษย์และประทานราชอาณาจักรนั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัยและทรงตั้งผู้ต่ำต้อยที่สุดให้ปกครองความฝันนี้ตัวเราคือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้เห็นและโอเบลเทชัสซาร์ท่านจงกล่าวคำแก้ฝันเถิดเพราะพวกนักปราชญ์ทั้งสิ้นแห่งราชอาณาจักรของเราไม่สามารถให้คำแก้ความฝันแก่เราแต่ท่านสามารถเพราะวิญญาณของบรรดาพระผู้บริสุทธิ์อยู่ในตัวท่าน แล้วดาเนียลผู้มีชื่อว่าเบลเทชัสซาร์ตะลึงอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งความคิดของท่านก็ทำให้ท่านตกใจ กษัตริย์ตรัสว่าเบลเทชัสซาเอ๋ยอย่าให้ความฝันหรือคำแก้ความฝันทำให้ท่านตกใจเลยเบลเทชัสซาทูลตอบว่าเจ้านายของข้าพระบาทขอให้ความฝันนั้นเป็นของบรรดาศัตรูของพระองค์เถิดและขอให้คำแก้ความฝันนั้นตกแก่พวกต้นไม้ที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตรซึ่งเติบโตขึ้นและแข็งแรงจนยอดขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์และแม้จะอยู่ถึงสุดปลายพิภพก็ยังมองเห็นใบงดงามและผลก็อุดมสมบูรณ์และจากต้นไม้นั้นมีอาหารให้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงสัตว์ในท้องทุ่งอาศัยอยู่ใต้ร่มของมันนกบนฟ้าก็ทำรังอยู่ที่กิ่งก้านของมันข้าแต่พระราชานี่คือฝ่าพระบาทเองผู้ทรงเจริญและเข้มแข็งความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้เจริญขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์และการครอบครองของพระองค์ไปถึงสุดปลายพิภพที่พระราชาทอดพระเนตรทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ลงมาจากฟ้าสวรรค์และพูดว่าโคนต้นไม้นี้ลงและทำลายเสียแต่จงปล่อยให้ตอรากติดอยู่ในดินมีแถบเหล็กและทองสำริดล่ามไว้ให้อยู่ท่ามกลางหญ้าอ่อนในทุ่งนาให้เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ให้อยู่ร่วมกับสัตว์ในท้องทุ่งและปล่อยให้อยู่อย่างนั้นจนครบเจ็ดวาระข้าแต่พระราชาต่อไปนี้เป็นคำแก้พระสุบินเป็นพระราชกฤษฎีกามาจากพระผู้สูงสุดซึ่งมาถึงพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทว่า ฝ่าพระบาทจะทรงถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์และฝ่าพระบาทจะอยู่กับสัตว์ในท้องทุ่งฝ่าพระบาทจะต้องเสวยหญ้าอย่างกับโคและต้องเปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์จะเป็นอยู่อย่างนั้นจนครบเจ็ดวาระจนกว่าฝ่าพระบาทจะทราบว่าพระผู้สูงสุดนั้นทรงปกครองราชอาณาจักรของมนุษย์และพระองค์จะประทานราชอาณาจักรนั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัยและที่ทรงบัญชาให้เหลือตอรากต้นนั้นไว้ก็หมายความว่าราชอาณาจักรจะยังเป็นของฝ่าพระบาทเมื่อฝ่าพระบาททรงยอมรับว่าการปกครองนั้นเป็นของสวรรค์ข้าแต่พระราชาเพราะฉะนั้นขอทรงรับคำแนะนำของข้าพระบาทขอฝ่าพระบาททรงเลิกทำบาปเสียโดยการทำความชอบธรรมและเลิกทำบาปชั่วโดยการสำแดงความกรุณาต่อผู้ถูกบีบบังคับ เผื่อว่าความเจริญของฝ่าพระบาทอาจจะยืดยาวไปอีกได้ สิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นได้เกิดขึ้นแก่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ต่อมาอีกสิบสองเดือนพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนดาดฟ้าพระราชวังที่บาบิโลนแล้วกษัตริย์ตรัสว่านี่เป็นมหาบาบิโลนซึ่งเราได้สร้างไว้ด้วยอำนาจใหญ่ยิ่งของเราให้เป็นพระราชฐานและเพื่อเป็นศักดิ์ศรีอันสูงส่งของเรามิใช่หรือเมื่อกษัตริย์ตรัสยังไม่ทันจบก็มีเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าโอกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เราประกาศแก่เจ้าว่าราชอาณาจักรได้พรากไปจากเจ้าแล้วเจ้าแล้วและเจ้าจะถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์เจ้าจะอยู่กับสัตว์ในท้องทุ่งจะต้องกินหญ้าอย่างกับโคจะเป็นอยู่อย่างนั้นจนครบเจ็ดวาระจนกว่าเจ้าจะเรียนรู้ได้ว่าพระผู้สูงสุดทรงปกครองบรรดาราชอาณาจักรของมนุษย์และประทานราชอาณาจักรเหล่านั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัยในทันใดนั้นเองพระดำรัสเกี่ยวกับเนบูคัดเนสซาร์ก็สำเร็จพระองค์ทรงถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์และเสวยหญ้าอย่างกับโค และพระกายก็เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ จนขนงอกยาวอย่างกับขนนกอินทรีและเล็บก็เหมือนเล็บนก เมื่อสิ้นสุดวาระนั้นแล้วตัวเราเนบูคัดเนสซาร์ก็แหงนหน้าดูฟ้าสวรรค์และจิตใจของเราก็กลับคืนเป็นปกติและเราก็ร้องสาธุการแด่พระผู้สูงสุดนั้นและสรรเสริญถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ดำรงอยู่เป็นนิจเพราะการปกครองของพระองค์เป็นการปกครองนิรันดร์และราชอาณาจักรของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วอายุสำหรับพระองค์ชาวพิภพทั้งสิ้นนับว่าไร้ค่าพระองค์ทรงทำตามชอบพระทัยท่ามกลางกองทัพแห่งสวรรค์และท่ามกลางชาวพิภพด้วยไม่มีผู้ใดยับยั้งพระหัตถ์ของพระองค์ได้หรือทูลถามพระองค์ได้ว่าทำไมจึงทรงทำเช่นนี้ ในเวลานั้นเองจิตใจของเราก็กลับคืนเป็นปกติความสูงส่งและสง่าราศีกลับมาสู่เราอีกเพื่อศักดิ์ศรีแห่งราชอาณาจักรของเราพระสหายและข้าราชบริพารของเรากลับมาหาเราและเราก็รับการสถาปนาไว้ในราชอาณาจักรของเราความยิ่งใหญ่กลับเพิ่มพูนแก่เราขึ้นอีกบัดนี้ตัวเราคือเนบูคัดเนสซาร์ขอสรรเสริญยกย่องและถวายพระเกียรติแด่พระมหาราชาแห่งสวรรค์เพราะว่าพระราชกิจของพระองค์ถูกต้องและพระมรรคาของพระองค์ก็เที่ยงธรรม บรรดาผู้ดำเนินอยู่ในความเย่อหยิ่งพระองค์ก็ทรงสามารถให้ต่ำลง